นี้นะครับวันที่ 21 มิถุนายน 2563 นะครับผม ก็กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับมา test อินเวอร์เตอร์สเปกตรัมนะครับงานประกอบมือนะครับ กันตภณประกอบเองนี่แหละ นะครับรับประกัน 2 ปีนะครับมีใบให้พ่อด้วยนี่ ครับก็ใช้แอร์นะครับตอนนี้ไม่มีแดดนะเป็นเวลากี่โมงแล้ว บ่าย 3โมงกว่านะครับก็ใช้แอร์ 12,000 BTU นะครับ 12,000 BTU นี่ครับ ความทำงานอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าใช้ grid tie ร่วมด้วยนะครับ grid tie ร่วมด้วยนะครับทำงานนะ นี่ครับ เย็นยังคุณพี่
เย็นเย็น
เย็นเลยเนาะเราก็ลองกันอยู่สักพักกันเนาะ ตอนนี้ก็นี่ครับ
พี่ยายสิไม่ใช่พี่
เป็นหมื่น <laughs> คุณพี่
ยายจ้ะ
อ๋อ นะครับ 12,000 BTU นะครับเนาะ12,000 BTU นะครับ เป็น 12,000 BTU นะครับ ตอนนี้นะครับมี grid tie ร่วมด้วยนะเป็น grid tie นะครับแต่ว่าแดดมันก็บด มันก็กินไปเยอะนะครับ นี่ครับเพราะว่าแอร์นะครับ 12,000 BTU น้อยนักน้อยหนาที่ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับจะใช้กับแอร์ได้เนี่ยมันยากนะครับเอาง่ายมีแสนกว่าบาทเนี่ยติดแอร์แล้วยังไม่มีระบบ แบตเตอรี่นะแค่เอาง่ายคุณมีแค่ เงิน150,000นะครับ150,000นะจะ เป็นระบบเขาเรียกว่าไฮบริดก็คือต้องมีไฟฟ้าร่วมด้วยนะครับนั่นแหละที่เขาใช้กันทั่วไปทุกวันนี้นะ ผมพูดถึงขนาดนี้นะครับแอร์นะครับต้องมีเงินเป็นแสนนะ แล้วก็การติดตั้งมันจะเป็นเขาเรียกว่า ไฮบริดก็คือไฟผสมนะครับแล้วเปิดแอร์ได้เฉพาะกลางวันนะครับ ถ้าระบบพวกนี้ก็คือถ้า ในตอนกลางวันมันจะผลิตโซลาร์เซลล์มาร่วมกับไฟฟ้าแล้วก็จ่ายไปให้แอร์นะครับ และกลางคืนก็คือจะดึงไฟฟ้าล้วนๆนะครับระบบที่เขาทำติดแอร์ทั่วไปนะครับ ต้องเป็นหลักแสนบาทครับอันนี้ชุดนี้ก็คือ65,000 บาทตัวนี้ ครับคุณพ่อคนสั่งตัวนี้ก็คือ 4,000 วัตต์นะครับ 4,000 วัตต์ดูเบเกอร์นะ3ตัวนะครับ 4,000 วัตต์นะครับนะ หม้อแปลงประกอบมือนะครับสเปกตรัมนะนี่ครับผม นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ถึง 6,000 วัตต์นะครับตัวนี้ 4,000 วัตต์นะ32 MOSFET ครับผมนะครับมีไฟฟ้า AC ออกอันนี้ก็คือ grid tie ร่วมด้วยนะครับนะมันจะได้มานิดนึงนะครับ นี่ครับ grid tie ร่วมด้วยนะครับแดดไม่ค่อยดีนะเห็นไหม มาบ้างไม่มาบ้างนะครับผม ไฟ220นะสเปกตรัมนะ220นี่ก็เปิดแอร์นะครับ ครับนี่แบต2ลูกได้แผง2แผ่นนะครับ ได้แผง2แผ่นนะครับแบต2ลูกนะครับ ได้แผง2แผ่นนะครับนี่ นะครับ แผง330วัตต์นะครับเป็น poly crystalline อันนั้นจะเป็น grid tie นะครับแผ่นหนึ่งมานะครับเป็น grid tie เป็น2ชุดนี่ grid tie นะครับ 65,000 บาทครับผม นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวชาร์จระบบ boost charge ให้นะครับนี่ boost charge ให้ตัวหนึ่งนะครับรักษาแบตเตอรี่ระยะยาวนะครับผมนะครับ ก็ใช้กับแอร์ได้ทีวีใช้พวกตู้เย็นอะไรครับ แล้วก็ถ้าจะใช้เยอะนะครับต้องเพิ่มแบตนะครับเพิ่มแบตนะครับ เพิ่มแบตเตอรี่เพราะว่าแหล่งเก็บพลังงานสำคัญในตอนกลางคืนก็คือแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ถ้าท่านอยากได้ grid tie ไปร่วมด้วยนะครับมันก็จะมีชุดเสริมให้นะครับ เป็นชุดเสริมนะครับนั้น 13,000 บาทนะครับชุด grid tie นะเป็น 1,000 วัตต์ก็คือ ในตอนกลางวันน่ะไม่ให้มันดึงแบตเตอรี่เข้าใจไหมครับมันจะช่วยในการ ผสมไฟก็คือไม่ต้องมีไฟฟ้าเราเอาผลิตตัวนี้เป็น grid tie โดยปกติแล้ว grid tie นะครับจะผลิตไฟร่วมกับไฟฟ้านะครับไฟฟ้าหลวงแต่กันตภณนี่แหวกแนวครับผมเอามาใช้ร่วมกับ หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงสเปกตรัมมันจะเป็น transformer ทนกระแส ของพวกไอ้ grid tie หรือว่าไฟผสมนั้นได้ดี อันนี้ก็คือสไตล์กันตภณนะครับจะไปเลียนแบบนะครับถ้าหม้อแปลงไม่ได้คุณภาพจริงระเบิดนะครับนะ ถ้าเป็นเทอร์ลอยนะครับทดลองมาเลยถ้าเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าหม้อแปลงเทอร์ลอยหรือว่าแกนดอยนะครับเนี่ย หม้อแปลงตลาดทั่วไปจะเป็นระบบแบบนี้ส่วนมากนะครับโดยส่วนมาก นะครับโดยส่วนมากมันจะเป็นเทอร์ลอยนะครับ ข้อเสียก็คือทนความร้อนไม่ค่อยได้ แล้วก็แล้วแต่บริษัทเขาผลิตนะครับถ้าบริษัทผลิตถ้าเขาต้องการกระแสหรือกำลังเพิ่มเขาจะขนานหม้อแปลงเป็น2ชุด3ชุดก็แล้วแต่บริษัทนะครับนี่พูดให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟัง ถ้าท่านจะมาร่วมกับ on grid หรือว่า grid tie อย่างนี้ ไม่แนะนำครับระเบิดนะระเบิดนะ ไม่แนะนำครับกันตภณทดลองมาแล้ว นะครับ ระเบิดเพราะว่าทดลองจนอยู่ตัวนะครับแล้วถึงเอามาขายให้ลูกค้าได้นะครับผมให้มันอยู่ตัวนะครับนี่ครับไฟ220นะ ตอนนี้ grid tie ก็ทำงานมานี่ครับตัว run เนี่ยนะ ไฟสีเขียวๆนะ ถ้าขึ้นแดงมันจะเป็น error ก็คือแดดน้อยตอนนี้ แล้วมันก็จะมา run บ้างแดดมาบ้างไม่มาบ้าง ตอนนี้ไม่มีแดดนะ น้องคุณพี่เนาะแดดไม่มีเนาะเหมือนฝนจะตกไหม
เหมือนฝนจะตกนะครับ
เหมือนฝนจะตกนะครับ มันไม่มีแดดนะครับนะครับนะ ครึ้มแบบครึ้มเหมือนฝนจะตกอะนะครับผม ครับนะทีมงานนั่นแหละแผง มันจะครึ้มมากเลยช่วงนี้ครึ้มนะครับผม ก็ใช้ได้ตามคำแนะนำครับตัวนี้ก็ พ่อนะครับผมสนใจเบิ่งคลิปมาหลายไหมคุณพ่อขอสอบถามหน่อย อันนี้วิดีโอของพ่อเดี๋ยวพ่อไปดูเองถ้าไม่เข้าใจระบบเดี๋ยวผมจะอธิบายเอาพ่อมาจากไหนครับ
จากชลบุรี
ชลบุรีเนาะ ก็ได้นัดแบบ ให้โทรคุย กันนัดกันแล้วปกติกันตภณวันนี้จะออกงานนะครับไป ติดระบบน้ำพอดีพ่อคุณพี่ผู้หญิงเขาเรียกคุณพี่เนาะ ใช่
คุณพ่อเจริญ
คุณพ่อเจริญนะเอาคุณพ่อเจริญนะครับมาจากชลบุรีก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อนะครับผมสนใจผมดูคลิปมานานไหมพ่อของกันตภณนี่
ดูนานแล้ว
นะ
ดูนานจนสนใจจนตามมาหา
จนสนใจเนาะขอขอบพระคุณนะครับนะ
ตามมาดู
คุณพ่อแบบ บ่ค่อยอันนี้เป็นไหนเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจไปเดี๋ยวอธิบายเพิ่นทีนึงอธิบายนะครับของคุณพ่อนี่เดี๋ยวเพิ่นจะไปดูคลิปของเพิ่นนะ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวแยกสเปกตรัมออกก่อน นะครับตอนนี้คือมี grid tie ร่วมด้วยกระแสจะไม่กินเยอะเท่าไหร่นะเปิดแอร์นะ นี่ครับ นะครับ จะไม่กินเยอะเท่าไหร่นี่ครับถ้าแดดบดมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะมี grid tie นะครับอยู่ประมาณ ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้คอมมันสตาร์ทใหม่นะครับ คอมสตาร์ทใหม่นะครับ มันก็อยู่ประมาณ นะที่นะครับกินหลายมัน10 ต่อ 1นะสมมติว่าแอร์กินอยู่9แอมป์มันก็จะล่อไปนู่นแหละ90แอมป์ถ้าแอร์กินอยู่7แอมป์ก็จะล่อไป70แอมป์ ครับนี่ตอนนี้ มี grid tie รวมด้วยนะแต่ว่าแดดบดนี่ อยู่ประมาณนี้นะครับ31 31นี่คือนิ่งประมาณ30 31คือมี grid tie นะ มันก็จะลดการกินกระแสของแอร์ไปประมาณ3หรือ4แอมป์นะครับ โดยปกติแล้ว ที่วัดกันกับคุณพี่ถ้าไม่มี grid tie มันจะกินเท่าไหร่คุณพี่ถ้าไม่มี grid tie
75
75เนาะอันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งของ
ครับ
grid tie มันตอนนี้ไม่มีแดดนะครับนะ75นะก็ดูกันทดลองกันอยู่นี่แหละครับ นะ มันไม่มีแดดไม่มีอะไรมันก็จะกินดึงจากแบตเตอรี่ นะครับ คือของคุณพ่อนี่การต่อนะครับบูธที่ให้ไปนะแถมในชุดสเปกตรัมนี่ก็คือเนี่ยครับต่อแผงได้2แผ่นนะครับ2แผ่นตามสีเลยครับนะบวกลบนะ นี่ครับแต่แบบนี้เลยนะครับ ตามสีบวกลบให้แบบนี้เลย คือจะมีสายแผงให้ไปเรียบร้อยแล้วไปต่อแต่แผงอย่างเดียว อันตู้นี้ก็คือต่อแบบขนานนะครับ2แผงนั่นคือขนานกันเลยทีมงานได้ทำสายให้เรียบร้อยแล้วไปเสียบอย่างเดียว แล้วคือเข้าตู้เลยครับแบบขนานนะนี่ครับตามสีนี้ แล้วก็สายส่วนที่มันเข้าแบตเตอรี่มันจะมี NC4 ให้ก็คือเสียบไปให้เรียบร้อยแล้ว เสียบตามสีเลยมันจะมีขั้วบวกนะครับบวกลบนี่ บวกลบนะครับ บวกจะเป็นสีแดงหรือน้ำตาลนั่นแหละลบจะเป็นสีอ่อนก็คือสีฟ้านะครับ แล้วก็มาเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้เลยนะครับ มาเข้าแบตตัวนี้ก็คือลงให้ตามขั้วนะครับมันจะมีบวกให้อยู่ตามขั้วแบตเตอรี่บวกก็ใส่ขั้วบวกนะครับ ลบก็ใส่ขั้วลบนะครับอันนี้คือระบบ24นะครับเขาเรียกว่า24ก็คือก่อนที่จะทำ สมมุติว่าจะเพิ่มแบตนะครับแล้วก็แบตมา2ลูกแล้วก็หันขั้วลบกับขั้วบวกไปคนละลูกนะครับนะขั้วลบขั้วบวกนะครับนะ ทำขั้วลบขั้วบวกก่อนก็คือแบต2ลูกเดี๋ยวเอามาทำเป็นระบบ24ก่อนก็คือมาขันใส่ ขั้วบวกลูกหนึ่งนะครับเอาสายขันใส่ขั้วลบอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะเหลือ ลูกละขั้วก็คือลูกหนึ่งเหลือขั้วลบนะครับลูกหนึ่งเหลือขั้วบวก ก็คือนี่แหละเราจะเอาชุดนี้แหละเข้ามาขนานอีกชุดหนึ่ง มาขนานกันอีกชุดหนึ่งก็เป็นแบต4ลูกเข้าใจไหมครับก็คือมีสองชุด ชุดละ2ลูกเพราะว่า แบตมันมี12โวลต์ต่อลูกใช่ไหมครับ ถ้าเราจะทำระบบ24เราต้องเอาแบตมารวมกัน2ลูกให้มันเป็น24โวลต์ก่อน แล้วเราก็ถึงเอามาขนานกันนะครับ ก็เหลือสายมา ลูกละขั้วก็คือเอาขั้วลบมาใส่กับขั้วลบเอาขั้วบวกมาใส่กับขั้วบวกนะครับนะ แล้วตัวนี้มันตัวที่เราเอาไฟลงนะครับมันจะเป็นตัวจ่ายไฟออกเข้าใจไหมครับ ตัวที่เราเอาไฟจากตู้บูสต์ตู้อะไรมาลงชาร์จแบตนั่นแหละขั้วนั้นแหละจะเป็นตัว ขั้วที่จ่ายไฟออกหาอินเวอร์เตอร์นะครับนะหลักการง่ายๆ ขั้วไหนที่เรามีการชาร์จลงนั่นแหละครับขั้วนั้นแหละ คือ สามารถดึงไฟไปใช้ได้นะครับนะสมมติว่าเราชาร์จมาระบบ24ลบใส่นี้ใช่ไหมครับแล้วก็บวกใส่นี้2ขั้วนี่แหละมันจะเป็นขั้วที่ อินเวอร์เตอร์เอาไปใช้งานเข้าใจไหมครับนะ หลักการง่ายๆนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวระบบอื่นที่คุณพ่อเพิ่นซื้อเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็ มีระบบเพิ่มให้นั่นแหละ ตามนี้ก็คือสมมุติว่าเราจะเพิ่มหลายๆชุดหรือว่าเรามีแบตเยอะนะครับ เราก็เอาแผงมาแล้วก็แยกระบบชาร์จ จะหาเป็น MPPT ชาร์จก็ได้หรือว่า charger ทั่วไปก็ได้ มาชาร์จแยกระบบแผงชาร์จแต่ว่าเราเอาไฟ ที่ว่าลงหาแบตนะครับมาขันลงชุดเดียวกันเลย นะครับนะ หลักการง่ายๆก็คือเราแยกชุดแผงชาร์จแต่ว่าเอามาลง แบตชุดเดียวกันนะครับนะครับ น่าจะไม่งง หรือว่าจะเข้าใจผมคนเดียวนะครับ แต่พ่อแกรู้อยู่แกมานั่งอยู่นี่ก็นานอยู่
ตัวเนี้ยต่อไปถึง
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพ่อเพิ่นเอาหลายระบบนะกระแถมซะนะครับ แต่ว่านี่ในชุดหลักๆของมันก็คือ 65,000 อินเวอร์เตอร์นะครับมีแบตเตอรี่2ลูกระบบชาร์จ boost นะครับแล้วก็แผง2แผ่นนะครับนะไม่ได้แอร์นะครับแอร์ไม่ได้นะลูกค้าเคยถามมาได้แอร์ไหมไม่ได้นะครับ เอาง่ายท่านจะติดแอร์ต้องมีเงินแสนนะระบบทั่วไปนะแต่ของกันตภณเนี่ยแค่ 65,000นะครับเนี่ย
แถมแอร์ครับ
นะครับ <laughs> นะ
ใจดี
วันนี้วันที่นะครับ21 มิถุนายน 2563นะครับที่ตั้งนะครับอันนี้พ่อมันก็มาตาม GPS นะพ่อเนาะ มาตาม GPS ไหม ตาม GPS พิมพ์ร้านกันตภณโซลาร์เซลล์นะ ที่ตั้งนะครับร้านกันตภณก็คืออยู่อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับร้านกันตภณโซลาร์เซลล์มันจะขึ้นนะครับบอกพิกัดเลยบอกกิโลเมตรบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรนะครับ ก็ต้องมีร้านนะครับพิมพ์เข้าไปร้านกันตภณโซลาร์เซลล์นะครับผม น่าจะมาถูกเลย ครับผมนะ อันนี้ก็ไฟออกนี่แหละกีตาร์เนี่ย220นะครับ อันนี้24กว่านะครับ มันก็ตอนนี้ก็พอมีแดดอยู่นะครับมันจะขึ้น run อยู่ นะครับเปิดสวิตช์นะครับ run ก็คือแนะนำนะครับใช้กับสเปกตรัมแล้วก็เป็นหม้อแปลงอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าท่านไม่แน่ใจที่บอกทดลองถ้าเป็นเทอร์ลอยหรือว่าหม้ออินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะ switching อะไรพวกนี้ switching ก็คือหม้อแปลงมันจะมีเขาเรียกว่า modify นั่นแหละอย่าไปใช้เด็ดขาดเขาระเบิดครับผม เพราะว่าตัวนี้มันต้องการกำลังสูงนะต้องเป็น pure sine wave แท้นะ เพราะว่ามันรับคลื่น pure นะครับนะ grid tie นะครับรับคลื่น pure ก็คือเหมือนกันตภณใส่ยกตัวอย่างก็คือเนี่ย หลักการ grid tie นะครับเนี่ยของกันตภณ อันนี้มาจากแผงบนหลังคานะครับหนึ่งแผ่น แล้วก็มาร่วมกับไฟบ้านนะครับ หลักการทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้ตามมาตรฐานนี่ครับ แล้วก็เอาแผงเขานี่มันจะมีบวกลบนะครับเนี่ย แล้วคือไฟออกตัวนี้นะครับ เราจะไปเสียบในไฟบ้านเข้าใจไหมครับเนี่ย เสียบในไฟบ้านเพื่อลดค่าไฟนะครับ เพื่อลดค่าไฟนะครับ แต่ถ้าไฟฟ้ามันดับนะครับ ไฟฟ้าหลวงมันดับไป ตู้ตัวนี้ก็จะดับด้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่าระบบ grid tie ก็คือมันจะหลักการเดียวกันกับ on grid แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบขนาน ถ้า on grid มันจะเป็นอนุกรมเข้าใจไหมครับ มันจะมี protection ของเขาเนี่ย แต่ก่อนรุ่นก่อนเนี่ย ถ้าไฟดับปุ๊บมันจะตัดการทำงานนะครับ มันจะไม่ดูดนะ นี่ครับ สาย grid tie นะครับ มันจะไม่ดูดนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วเนี่ย มาจับอย่างนี้นะครับ ปึ้งเลยล้มทั้งยืนนะครับนะ แต่ทุกวันเขามี protect แล้ว protection เนี่ยเสียบเข้าไปมันถึงทำงานต่อปุ๊บแล้วไฟมันก็จะออกไปสู่อุปกรณ์ที่เราใช้ทุกวันนะครับผมนะ ก็ใช้พวกนี้มันก็มาจากตัวนี้ grid tie เสริมเข้าไป คือหม้อกันตภณนะครับเดี๋ยวให้ไปเบิ่งหม้อ คือตามมาตรฐานถูกกฎระเบียบเรียบร้อยนะครับนะ มันจะเป็นการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนหม้อให้แล้ว เป็นการย้อนนะครับ หม้อกันตภณนะ นี่เป็นการย้อน ครับ แต่มิเตอร์ก็หมุนนะตอนนี้เขาเปิดแอร์นี่ครับเขาเรียกว่า นี่เห็นไหมครับ กันถอยนะอยู่ข้างในนะ แล้วไม่ซูมนะ เอา นี่ครับ เขาจะเขียนว่ากันถอยนะครับนะกันถอยนะ ตัวนี้เปิดแอร์ด้วยนะครับ เปิดแอร์ด้วย ก็ถือว่าหมุนแต่ว่าหมุนน้อยครับ หมุนนะ นี่ครับรุดเลยแอร์สองตัวนะครับ คือแอร์ตัวนอกนะไม่ใช่แอร์ตัวในนะแอร์ตัวนอกนะคือใช้โซลาร์เซลล์นะ แต่นี่เขาเปิดแอร์ตัวนอกใช้ในบ้าน นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแอร์นะ แอร์ในบ้านนะ นี่ครับ ตัวหนึ่งนะ อันนี้เป็น12,000ครับนี่ก็12,000นะครับมันจะติดอยู่3ตัวเดี๋ยวทดลองนะครับเดี๋ยวจะมีระบบตู้แอร์อยู่ตรงนี้ใช้สำหรับแอร์นะ ร่วมกับ แอร์โซลาร์เซลล์มีทั้ง on grid off grid นั่นแหละ นะครับร่วมไฟฟ้าด้วยไม่ร่วมเดี๋ยวกดติดตามครับผมแล้วก็ไปไล่เบิ่งคลิปนะ อันนี้ก็คือจะอัดให้คุณพ่อก่อนนะครับ ก็มันจะมีชุดมา2แผงนะครับตัวขนานนะต่อสายให้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ขนานแผงนะครับนะ ต่อแบบขนานนะ ขนานนะครับผม แล้วก็จะเข้ามา ในตู้ตัวนี้ ในตู้ตัวนี้ นะครับผม ก็จะ ชาร์จไฟเข้าไปนะครับมีหน้าที่ชาร์จก็คือแนะนำพ่อไปแล้วเนี่ยก็ตามคลิปหรือคนเมื่อบางคลิปต่อให้ถูกนะครับบวกเข้าบวกนะลบเข้าลบนะบวกจะเป็นสีดำหรือน้ำตาลเนี่ยลงคลิปให้อยู่ นะครับนี่เบิ้งสีตามนี่เลย มันจะมีบอกนะครับบวกก็คือบวก ใส่แดงหรือน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าใส่ลบนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะ เป็นบวกสีน้ำตาลเหมือนกันเขียนไว้ให้อันนี้เป็นลงแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเราน้อยก็ให้ขึ้นเบรกเกอร์ข้างเดียวมันจะเป็นสีม่วงถ้ามีแดดนะแต่กลางคืนไม่มีนะกลางคืนจะเป็นนี้ แต่ตัว boost ตัวนี้สำหรับอนาคตสำหรับฟื้นฟูแบตเตอรี่ในอนาคตเรียกว่าแบตน็อกแบตตาย นะครับถ้าเราขึ้นตัวนี้แล้วลงตัวนี้เนี่ย แอมมันจะขึ้นเลยนะครับนะเทศหลายคลิปแล้ว อันนี้ใช้สำหรับพวก DC 12 โวลต์หลอดถ้าเรามีหลอดไฟเยอะเราซื้อพวกนี้ก็100 กว่าบาทครับต่อได้เป็นร้อยร้อยหลอดนะ ต่อได้เป็นร้อยร้อยหลอดนะครับ จำกันนะพ้นพูดนะต่อได้เป็นร้อยหลอดนะครับแต่ว่าไฟในแบตท่านมันจะพอไหม เอาสัก50ก็พอเอาครึ่งหนึ่งให้50หลอดมันจะกินไฟกว่า มันจะกินไฟน้อยกว่า220หรือว่าหลอดตะเกียบอะไรแต่ว่าความสว่างเนี่ย สว่างกว่าหลอดตะเกียบเลยนะครับเนี่ย คือถ้ามันเป็น12นะพ่อมันจะกิน12โวลต์ใช่ไหมถ้า220น่ะเราเอา220ไปหาร12ใช่ไหมมันได้หลายหลอดใช่ไหมครับ มันจะกินน้อยกว่าถ้าเราไปพึ่งกับ220เลยเนี่ยเอาใช้งานหนักดีกว่าใช้อุปกรณ์พวกทีวีพัดลม ตู้เย็นอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็ทำงานอยู่นี่นะครับแอร์ ครับทำบ้างตัดบ้างของมันเลย นะครับ มันมีตามนี้ครับไฟก็ยังใช้ได้นะครับนี่
อันไหนเก็บจะได้เก็บมา
นะครับผม นี่ครับ ครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม
ยังขาดอีกนะเกือบลืมแล้วเนี่ย เกือบลืมอีกเนี่ย
ครับ
นะหมวกกับเสื้อโอ้โห จะลืมอีก
ยังเย็นอยู่เนาะคุณพี่เนาะ นั่งตากแอร์กันอยู่
เก็บเองครับเก็บพี่เถอะ
เย็นไหมพ่อ
เย็นเย็นเย็น
ฉ่ำเลยเนาะนี่ครับตั้งไว้นี่นะ ตั้งไว้เท่าไหร่
นี่เป็น18หรือเปล่าเนาะ
18ครับ18องศาเนาะ
โอ้โหชัก
ก็ทำงานไปเรื่อยของมัน นะครับใช้อันนี้ 12,000 BTU นะแต่ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าแบตเราจะไม่พอนะครับที่แนะนำคุณพี่ไปแกมีแอร์อยู่ 9,000 BTU นะ 9,000 BTU มันจะเหมาะสม match กันกับชุดนี้นะครับ ถ้ากลางวันเราอยากใช้ จากแดดฟรีๆแล้วก็นี่ครับมี grid tie ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ชุด 13,000 นะครับ grid tie นะไม่เกี่ยวกับไอ้ชุดนี้นะ ครับไม่เกี่ยวกับหมื่นไม่เกี่ยวกับ 65,000 นะครับนี่ 65,000 ก็แนะนำไปเมื่อกี้นะครับสนใจโทรสอบถามได้ตามเบอร์ออฟมา <coughs> เดี๋ยวอัดยาวเดี๋ยวพ่อไล่ดูคลิปบ่ได้ นะครับโทรด่วนนะครับได้ตลอด 0964975827 นะครับ อันนี้คือหลัง3 ทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับนะ ก็เหมือนเอาแบบว่า